ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นป.2 กับครูพัลลภ บัวอาจกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันใน EP ที่ 7.1 นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนตอนที่ 2 ไปแล้วนั้นนะครับ ใน EP นี้นะครับ คุณครูก็ จะ สอนพวกเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 17 และหน้าที่ 18 นะครับ เราไปดูในหน้าที่ 17 นะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.7 นะครับ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนตอนที่ 2 นะครับ จะเป็นหัวข้อ 1 ใหญ่นะครับ โจทย์บอกว่าให้นักเรียน เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ในแถบสีชมพูนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่เขาทำไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเขากำหนดจำนวนมาให้2จำนวนคือ 299 นะครับ เปรียบเทียบกับ 669 นะครับ เป็นเลขจำนวน 3 หลักกับ 3 หลักนะครับ ในตอนที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวน 3 หลักกับ 3 หลักนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็คุณครูก็ขอทบทวน หลักการเปรียบเทียบจำนวน 3 หลักกับ 3 หลักสักนิดหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปรียบเทียบที่หลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับ ถ้าจำนวนไหน เลขโดดที่หลักร้อยมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่านะครับ แล้วในกรณีที่หลักร้อยเลขโดดนะครับ มี ค่าเท่ากันนะครับทำอย่างไรครับ ก็ให้เลื่อนมาพิจารณาที่หลักสิบดูว่าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนไหน มีค่ามากกว่ากัน จำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า เอาแล้วถ้าหลักสิบก็ยังมีค่าเท่ากันอีกล่ะทำอย่างไรครับ ก็ให้เลื่อนมาพิจารณาที่หลักหน่วยนะครับ ดูค่าของเลขโดดในหลักหน่วยจำนวนไหนมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะ มีค่ามากกว่า นะครับ ค่อยๆคิดตามไปนะครับ ง่ายๆก็คือดูที่หลักร้อยก่อน ถ้าหลักร้อยเท่ากันมาดูที่หลักสิบถ้าหลักสิบยังเท่ากันอีกก็มาดูที่หลักหน่วยเป็นหลักสุดท้าย นะครับ เรามาลองดู ที่ตัวอย่างกันเลยนะครับ นักเรียนสังเกตดูที่ ไฮไลท์สีชมพูเข้มนะครับเขาให้นักเรียน นำตัวเลขที่เขาไฮไลท์ไว้นะครับมาใส่ ตรงช่องข้างหน้านะครับส่วนในช่องข้างหลังคือให้ใส่ค่าของ เลขโดดที่อยู่ใน หลักนั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับข้อนี้จำนวนแรกคือ299เขาไฮไลท์ที่เลข2นะครับนักเรียนก็เอาเลข2มาใส่ตรงช่องข้างหน้านะครับก็จะได้ว่า2ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ2อยู่ในหลักร้อยนึกถึงแผ่นตารางร้อย2แผ่นรวมกันก็เป็น200นะครับก็ใส่200ลงไปในช่องด้านหลัง บรรทัดต่อมาครับเขาไฮไลท์ตรงเลข6ที่อยู่หลักร้อยนะครับนักเรียนก็เอาเลข6มาใส่ตรงช่องข้างหน้า6ในหลักร้อยมีค่า เท่าไหร่ครับนึกถึงแผ่นตารางร้อย6แผ่นรวมกันก็600นะครับ ต่อไปบรรทัด ที่3นะครับ ให้นักเรียนเอาค่า ของ เลขโดด ในหลักที่เขาให้มาเอามาเปรียบเทียบกันนะครับโดยให้เอาค่าของบรรทัดบนมาใส่ก่อนคือ200นะครับ200เมื่อเทียบกับ600เป็นอย่างไรครับ200มีค่าน้อยกว่าเราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าอ้าปากกว้างไปทางด้านไหนครับ มากซ้ายน้อยขวาหันปาก กว้าง หันด้านกว้างไปทางขวามือนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ค่า ของเลขโดดอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ600เอามาใส่ สุดท้ายนะครับสรุป ดังนั้น ก็เอา สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ลงมาเขียนครับลงมาเขียนในสรุปก็คือ299น้อยกว่า669นะครับเพราะอะไร299ถึงน้อยกว่า669นะครับก็เขาเปรียบเทียบที่หลักร้อยดูก่อน เขาเปรียบเทียบที่หลักร้อยดู200น้อยกว่า600ดังนั้นก็สรุปได้เลยว่า299น้อยกว่า669ยากไหมครับ ค่อยๆค่อยๆคิดตามไปนะครับ ในข้อ1ใหญ่นะครับคุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อ3ย่อยนะครับข้อ1ข้อ2เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเองนะครับ คุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อ3ย่อยในหน้าที่18นะครับ ข้อ3ย่อยนะครับโจทย์กำหนดมา321เปรียบเทียบกับ324นะครับ321เปรียบเทียบกับ324เป็นอย่างไรนะครับเริ่มที่คู่แรกครับ เขาไฮไลท์สีชมพูตรงหลักร้อยนะครับตรงหลักร้อยนะครับ เราก็ต้องนำเลขที่เขาไฮไลท์ มาใส่นะครับบรรทัดบน เลข3ครับเอา3มาใส่3ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ นึกถึงแผ่นตารางร้อย3แผ่นรวมกันก็ได้300บรรทัดที่2ครับไฮไลท์ สีชมพูตรงเลข3เหมือนกันนะครับหลักร้อยเหมือนกัน ก็เอา3มาใส่3ในหลักร้อยก็มีค่า300เท่ากันนะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับที่หลักร้อยนะครับเป็นเลขโดดเลขเดียวกันคือเลข3ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากันดังนั้นยังไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าใครมากหรือน้อยกว่ากันดังนั้นต้อง เลื่อนมาพิจารณาที่หลัก10ตอนนี้เขาไฮไลท์ สีชมพูที่หลัก10แล้วนะครับ แถวที่3ครับ หลัก10เป็นเลข2ใส่2ลงไป2ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ครับนึกถึงแผ่นตาราง10 2แผ่นรวมกันก็เป็น20นะครับ ต่อไปบรรทัดที่4เลข2เหมือนกันเลยครับก็ใส่เลข2ไปเหมือนกันนะครับ2ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ครับก็มีค่า20เท่ากัน ครับนักเรียนสังเกตดูนะครับตอนนี้ที่หลักร้อยก็มีค่าเท่ากันที่หลัก10ก็มีค่าเท่ากันดังนั้นเขาก็ ให้เราเลื่อนมาพิจารณาที่หลักหน่วยนะครับบรรทัดที่5ไฮไลท์สีชมพูที่หลักหน่วย เป็นเลขอะไรครับเลข1ใส่1ลงไปนะครับ1ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับจำได้ไหมครับครูบอกไว้ว่าเลขโดดเลขใดก็แล้วแต่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้น1อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า1 ต่อไปบรรทัดที่6นะครับ ให้ที่หลักหน่วยเป็น เลข4ครับก็ใส่4ลงไป4ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับ ก็มีค่า4นะครับ ครับบรรทัดต่อมานะครับให้นักเรียนนำค่าของหลักที่ มีจำนวนที่มีค่าไม่เท่ากันเอามาใส่ก็คืออะไรครับเมื่อกี้นี้หลักร้อยก็เท่ากันหลักสิบก็เท่ากันมีหลักหน่วยที่ไม่เท่ากันนะครับให้เอาเลขที่อยู่ด้านบนมาก่อนนะครับ1ครับเมื่อเปรียบเทียบกับ4เป็นยังไงครับ1น้อยกว่า4ก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า มากซ้ายน้อยขวานะครับเครื่องหมายน้อยกว่า อ้าปากกว้างไปทางขวานะครับ ด้านกว้างไปทางขวา น้อยกว่า4ครับสรุปดังนั้น321ก็นำเครื่องหมายที่อยู่ด้านบนเครื่องหมายน้อยกว่าลงมาใส่เลยนะครับ น้อยกว่า324เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ ข้อ3ย่อยในข้อ1ใหญ่นะครับครับต่อไปสำหรับในข้อ2ใหญ่นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวน กี่หลักกับกี่หลักครับ ครับเปรียบเทียบจำนวน3หลักกับ3หลักนะครับ คราวนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องเขียนว่าเลขใดอยู่หลักใดมีค่าเท่าไหร่แต่ให้นักเรียนคิดในใจนะครับ คิดอยู่ในหัวเรานะครับ ไม่ต้องเขียนออกมานะครับหลักการก็ เหมือนเดิมครับเปรียบเทียบที่หลักร้อยเป็นอันดับแรกนะครับถ้าหลักร้อยเท่ากันก็มาเปรียบเทียบหลักสิบถ้าหลักสิบยังเท่ากันอีกก็มาเปรียบเทียบหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวคุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อ1ย่อยนะครับ ข้อ1ย่อยนะครับเริ่มแรกเปรียบเทียบหลักร้อยกับหลักร้อยก่อนนะครับ453หลักร้อยคือเลขอะไรครับหน่วย10ร้อยหลักร้อยคือเลข4 345หลักร้อยคือเลขอะไรครับหน่วย10ร้อยคือเลข 3ต้องไปเปรียบเทียบหลักสิบไหมครับไม่ต้องแล้วเพราะในหลักร้อยมีเลขโดดนะครับมีค่าไม่เท่ากันนะครับคราวนี้เราก็มาดูว่า4กับ3ใครมากกว่าครับ4มากกว่าฉะนั้นหันด้านกว้างไปทางเลข4ครับ เวลาเราอ่านนะครับ มากซ้ายน้อยขวาหันด้านกว้างไปทางซ้ายก็คือเครื่องหมายมากกว่านะครับเวลาเราอ่าน453มากกว่า345ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ ข้อ1ย่อยในข้อ2ใหญ่นะครับ ครูพัลลภแถมให้อีกข้อหนึ่งนะครับข้อ2ย่อยนะครับแถมให้อีกข้อหนึ่ง ข้อ2ย่อยนะครับโจทย์ให้มาคือ867เปรียบเทียบกับ876นะครับเหมือนเดิมวิธีการทำเปรียบเทียบที่หลักร้อยก่อนนะครับ867หลักร้อยคือเลขอะไรครับ หน่วย10ร้อยเลข8 876หลักร้อยคือเลขอะไรครับ หน่วย10ร้อย หลักร้อยคือเลข8เหมือนกันเลยมีค่าเท่ากันฉะนั้นทำอย่างไรต่อครับ ก็เลื่อนไปพิจารณาที่หลักสิบนะครับ หลักสิบ คือเลขอะไรครับ867หน่วย10เลขอะไรครับ เลข6นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง876หลักสิบคือเลขอะไรครับหน่วย10คือเลข7คราวนี้หลักสิบของทั้งสองจำนวนไม่เท่ากันแล้วเราก็มาดูว่า จำนวนไหนที่ มีเลข โดดมากกว่ากันนะครับ6กับ7ใครมากกว่าครับ7มากกว่านะครับดังนั้น หันด้านกว้าง มาทาง เลข7เวลาอ่านนะครับเวลาอ่านก็ เหมือนเดิมมากซ้ายน้อยขวาหันด้านกว้างไปทางขวาก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าเราจะอ่านได้ว่า867น้อยกว่า876ครับไม่ยากเลยนะครับนักเรียน ค่อยๆพิจารณาดูให้ดีๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราไปพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ